นะคะโอเคนะคะ มาถึงหัวข้อนี้นะคะ ก็คือตาคนโฉดชั่วที่น่ากลัวยิ่งนะคะ หัวข้ออาจจะดูรุนแรงนะ แต่เราจะไม่ดราม่ากัน ดังนั้นนะคะ ท่านผู้ฟังที่ตามตงฟางซินแซนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้เอาไว้เลยนะคะว่า ลักษณะดวงตาแบบใดเป็นดวงตาที่ไม่ดีนะคะ ดวงตาโดยปกติเนี่ยนะคะ ตาขาวกับตาดำจะแยกกันชัดเจน ถ้าตาขาวกับตาดำแยกกันไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นตาขาว2ด้าน3ตาขาว3ด้านหรือ4ด้านเป็นตาอัปมงคลทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะมาดูกันว่าแววตาคือหน้าต่างของหัวใจและเป็นตัวบ่งบอกความคิดนะคะ ถ้าแววตาแบบนี้นะคะ ก็คือแววตาลงต่ำแววตาลงสูง แต่ทุกแววตาเนี่ยเปิด3ด้านและ4ด้านตลอดถือว่าเป็นแววตาที่เป็นอัปมงคลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนนะคะที่มีลักษณะแววตาแบบนี้ ดวงตาแบบนี้ โครงตาแบบนี้เป็นดวงตาแบบใดบ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้แล้วก็มาทำความรู้จักกันนะคะ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยการศึกษาโหงวเฮ้งเนี่ยนะคะ นอกจากการอ่านรูปทรงรูปลักษณ์ของตาแล้ว เราต้องอ่านจริตและนิสัยของคนคนนั้นด้วยนะคะ นี่เป็นศาสตร์ชั้นสูงที่ทุกคนควรจะต้องเรียนรู้เอาไว้แล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยการอ่านวิชาโหงวเฮ้งอ่ะมันมีความสนุกมันมีความคลาสสิกนะคะไม่งั้นศาสตร์โหงวเฮ้งอยู่มา 3-4 พันปีไม่ได้แน่นอนแต่เพียงแค่ว่าใครที่จะเข้าใจวิชาเหล่านี้นั่นเองนะคะ ตาเจ้าเล่ห์อย่างแรกเลยคือตาหมาป่านะคะซินแสตั้งชื่อว่าจอมมารผู้เจ้าเล่ห์นะคะ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเจียซาแปะง่างก็คือตาดำลงล่างตาเปิด3ด้านนะคะ ลักษณะตาแบบนี้เนี่ยขอบตาจะช้ำนะคะ แล้วก็ลักษณะหัวตาเนี่ยจะค่อนข้างชิดกับสันจมูกนะคะ จะเป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น และโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เป็นคนที่แค้นฝังหุ่นมองโลกในแง่ร้ายนะคะ ลักษณะตานะคะก็บ่งบอกแล้วว่าคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ตาโตตาใหญ่นะคะ มักตกใจง่ายนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ระบบเลือดอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะคะ แต่เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะคะ ลักษณะดวงตาดำที่ลงต่ำนะคะ บ่งบอกว่าเป็นคนที่มีความคิดผิดศีลผิดธรรม หรือมีความคิดที่ไม่เหมือนคนอื่นค่อนข้างจะไปทางลบนะคะ ลักษณะตาแบบนี้เป็นตาอัปมงคลนะคะ ดังนั้นตาหมาป่าจะเป็นตาใหญ่นะคะ ตาดำค่อนข้างเล็กแล้วก็จมลงไปข้างล่างค่ะ เปิด3ด้านเป็นตาแห่งความเจ้าคิดเจ้าแค้นหรือตาแค้นฝังหุ่นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราเรียกว่าตาหมูนะคะ ตาหมูจะเป็นตาใหญ่ก็ลักษณะคล้ายกับตาหมูนั่นเองนะคะ ตาดำจะค่อนข้างใหญ่หน่อยแต่ว่าเส้นเลือดที่ตาจะเยอะตาจะออกแดงนะคะ เหมือนหมูที่ถูกเชือดนะคะ ลักษณะตาแบบนี้เป็นแววตาแห่งความเจ้าคิดเจ้าแค้นแล้วก็เป็นคนไม่ค่อยให้อภัยคนนะคะ ตาจะโตทะมึงถึงนะคะ อาจจะมีตาไร้แววนิดนึงเพราะว่าตาค่อนข้างแดงคุณลองลักษณะสังเกตตาหมูนะคะ ตามันจะแดงๆนิดๆตาแบบนี้นะคะ เราเรียกว่าตาตือโป๊ยก่ายนะคะ หรือเรียกว่า ตาแห่งความเครียดแค้นมักจะแค้นฝังหุ่น ต่อมานะคะ ตาสุริยันจันทรานะคะ ตาสุริยันจันทราก็คือลักษณะตาที่มีความคิดแบบไบโพล่านะคะ เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์ร้าย ก็คือลักษณะตา ดูที่ตาดำนะคะ ตาดำเล็กข้างหนึ่งใหญ่ข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีดวงตาข้างหนึ่งนะคะ ที่เปิดสี่ด้านนะคะ เราเรียกว่าสี่แปะง่าง เป็นคนที่อารมณ์ร้อนทั้งสิ้น ดังนั้นการพิจารณาตานะคะ เราจะดูแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ตางูพิษนะคะ ตางูพิษเนี่ย ตาลักษณะกลมโตนะคะ แล้วก็ตาดำเนี่ยนะคะ ค่อนข้างเล็กนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างตาแข็งนะคะ คุณก็ลองดูตางูหรือตาสัตว์ร้ายนะคะ จะมีลักษณะตาแบบนั้นนะคะ ถ้าเราศึกษาโหงวเฮ้งนะคะ แน่นอนนะคะ การศึกษาเรื่องปรัชญาโหงวเฮ้ง การศึกษาปรัชญาจีน เราเอาธรรมชาติมาอ้างอิงค่ะ เพื่อในการประเมินคน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตาหมูนะคะ ตางูนะคะ ตาหมาป่า เป็นคนที่เจ้าคิดเจ้าแค้น เพราะความเครียดแค้นกันไม่รู้จักให้อภัยและการไม่รู้จักปลงและไม่ยอมรับความจริงอะค่ะ จึงทำให้เป็นคนที่เครียดแค้นได้ง่ายอ่ะโอเค วันนี้ได้ความรู้แล้วนะคะ ก็ฝากติดตามหนังสือเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งด้วยนะคะ หาซื้อในออนไลน์ Shopee Lazada ใดๆก็ตามหาซื้อไปค่ะนะคะ เล่มละ 295 บาทนะคะ อ่านแล้วสนุก และถ้าใครนะคะสนใจจะวิเคราะห์โหงวเฮ้งโหราศาสตร์จีนนะคะ เพื่อธุรกิจและศัลยกรรมก็ตามนี้เลยนะคะ สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางของตงฟางซินแซนางพญาโหงวเฮ้งนะคะ แล้วก็เฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งและใครที่สนใจเรียนอย่าลืมนะคะ วันที่ 10 ถึง 11 มิถุนายนเรามีเรียนกันราคาคอร์สอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็รีบทักมาได้เลยนะคะ อยากรู้อะไรเม้นต์นะคะ และอยากให้เสนอตาแบบใดเม้นต์เข้ามา อยากได้ความรู้อะไรเม้นต์กดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อกดบอกต่อนะคะ เราก็จะเอาความรู้ตรงนี้มาให้อย่างกระชับฉับไวแล้วจะได้เข้าใจมองคนเป็นค่ะ